คำถามจากทางบ้านนะคะวันนี้บอกว่ากลุ่ม 9396 จะทำให้เป็นคนใจร้อนอารมณ์ร้อน โดยยึดตัวเองเป็นที่ตั้งไหมคะแต่ว่าเบอร์เนี่ยมีเลข 5 ด้วย เลข 5 เป็นเลขสติเป็นเลขเหตุและผลนะคะแล้วก็เป็นเลขของคนที่มีแนวโน้มที่จะใจเย็นมีความยับยั้งชั่งใจแต่ทีเนี้ยเราจะตอบก็ยังไม่ได้เพราะว่า 9396 เนี่ยในเบอร์มือถือเรารู้แค่ 9396 ไงแต่เบอร์มือถือมันมีตั้ง 8 ตำแหน่ง 8 ตัวนึกออกไหมเราต้องรู้ 4 ตัวที่เหลือด้วยทีเนี้ยแจ้งมาแล้วว่า 4 ตัวที่เหลือเรียงกันออกมาใน 8 ตัวท้ายของเบอร์มือถือเป็นเลขมงคลทั้งหมดคือ 97939654 เพราะฉะนั้นในการแปลความหมายว่ากลุ่ม 9396 จะทำให้เป็นคนใจร้อนอารมณ์ร้อนโดยยึดตัวเองเป็นที่ตั้งไหมคะไม่ได้แปลความหมายเช่นนั้นเพราะที่พูดมามันต้องเป็นความหมายของเบอร์เสียสิแต่อันเนี้ยมันเป็นเบอร์มงคลนะคะเลข 3 ถ้าอยู่ในเบอร์มือถือไม่ได้แปลว่าใจร้อนเสมอไปนะคะมันแปลว่าคนกระฉับกระเฉงคนขยันคน active หรือคนที่มีแรงกายแรงใจในการใช้ชีวิตแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ